มาสายเพราะอะไร มารถเมล์เลยค่ะเมล์เลยผลดีมาก การเหรอไปไหนมาด้วยกัน เราให้อภัยกัน วางปากกาวางนี้นะไม่ใช่ดิฉันเชิญแล้วนะนะ ติ๊กไม่อยากนะเหมือนกันเฉกเช่นเดียวกันคนที่ก็เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่พูดเนี่ยถามแล้วก็ต้อง ตอบคุยแล้วก็ต้อง คุยต่อเพราะฉะนั้นติ๊กก็ไม่ใช่คนบ้าใช่ไหมเพราะเดี๋ยวเราจะมาบ้าด้วยกันนะอ่ะกิจกรรมของติ๊กไม่ยากเลยไหนทุกคนลองพูดบกน้ำรูอากาศสิคะหนึ่งสองสามบก น้ำรูอากาศ พูดต่อไปบกน้ำรูอากาศบกบกน้ำรูอากาศ เราบอกสัตว์ค่ะสัตว์ นกนกอะไร ต้องบอกด้วย นกเขาคูรัก นกอะไรอีก อ่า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 เพราะบางครั้งบางรุ่นที่จะไม่บอกเลยนะไม่ทดสอบเลยด้วยให้คิดเอาเองเลยพอ บอกว่ารูนับหนึ่งถึงสามตอบไม่ได้ออกไปยืนเลยนะคะ ออกไปยืนเลยนะคะนั่นคือการเรียกสติ
สุพรรณนครปฐมแล้วก็จังหวัดกาญจนบุรีนะครับใครมาจากนนทบุรีบ้างครับ ก็เยอะเหมือนกันนะครับนนทบุรีก็จะไม่ค่อยคุ้นหน้าสาม นะครับในส่วนนั้นประชารัฐน่าจะเป็นเรื่องที่ต้องคุยกัน เยอะพอ